สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการลงใบเสร็จซื้อนะคะ เข้าไปที่หมวดของซื้อเลยค่ะ เลือกตรงใบเสร็จซื้อค่ะ กดปุ่มบวกเพื่อเอกสารนะคะ จากนั้นสามารถเลือกวันที่ได้เลยค่ะว่าวันที่ที่ต้องการจะทำเป็นวันไหนนะคะ เสร็จแล้วเลือกแวตเลยค่ะว่าแวตจะเอาแวตรวมในแวตแยกนอกหรือว่าไม่มีแวตค่ะ ถ้ามีแวตก็คลิกเข้าไปได้เลย เลขเอกสารอ้างอิงถ้าเกิดมีเขียนเข้าไปได้เลยนะคะ ส่วนกดตรงไปตรงคำว่าบวกช่องแรกค่ะ จะเป็นการเลือกผู้ซื้อค่ะ ผู้ขายที่จะมาขายกับเราค่ะ เราซื้อเบอร์ของบริษัท ซี Education นะคะ จากนั้นเพิ่มสินค้าค่ะ เพิ่มตัวสินค้าที่เราจะซื้อจากเขาค่ะ สามารถแก้ไขได้โดยกดราคาค่ะ ถ้าจะแก้ไขราคาทุนนะคะ แก้ได้เลย กดราคากดว่าราคาแล้วแก้ไขราคาทุนได้เลยค่ะ ราคาทุนก็จะแก้ได้ เสร็จแล้วก็เพิ่มจำนวนได้เลยค่ะ โดยการจิ้มเข้าไปที่ตัวของสินค้า ทำแบบนี้เรื่อยๆค่ะ ทำแบบนี้เรื่อยๆจนครบตามสินค้าที่เราต้องการอยากจะซื้อแล้วค่ะ จากนั้นกดกลับค่ะ เรากดกลับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาหน้านี้ค่ะ หน้าเดิม จากนั้นมันก็จะรวมราคาสินค้าทั้งหมดค่ะ พร้อมกับแยกแวตไว้ให้แล้ว ถ้าเกิดไม่มีแวตมันก็จะไม่มีแวตขึ้นมาอย่างนี้เลย แต่ถ้าเกิดมีแวตแยกนอกมันก็จะแยกแวตบวกเพิ่มเข้ามาอีกค่ะ แต่นี้นะเป็นแวตรวมไปในตัวหนังสือเลย หลังจากนั้นก็กดถูกเลยค่ะ พอกดถูกแล้ว ก็จะได้รายการใบสั่งซื้อมา ถ้าเกิดรอผู้ที่มีอำนาจนะคะ เขาก็จะมาอนุมัติรายการใบสั่งซื้อที่เราทำไว้ แล้วก็กดเข้าไปได้เลยว่าอนุมัติค่ะ จากนั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ